ลุงวัย 59 ปีขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้ารถยนต์ถูกชนกลางลำ เจ็บสาหัส จังหวัดตราดกำหนดจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพื้นที่ ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราดจัดพิธีกำหนดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติต่อเนื่อง ลุงวัย 59 ปีขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้ารถยนต์ถูกชนกลางลำ เจ็บสาหัส กู้ภัย CPR นานเกือบ 10 นาที รถกู้ชีพ โรงพยาบาลเขาสมิงรับส่งถึงมือหมอช่วยฟื้นคืนชีพได้ อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเมื่อเวลา 19:04 น.ในวันที่ 11 ธันวาคม 2563 ร้อยตำรวจเอกอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงได้รับแจ้งจากอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือเขตสวนในว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์บริเวณเนินชัยธงตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถยนต์ Honda CR-V สีดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ต่อเต่า 1100 จอดอยู่มีรอยความเสียหายบริเวณกระจังหน้าและไฟด้านหน้าด้านขวาแตกส่วนคนขับคือนายธนประถมชัยที่อยู่ในที่เกิดเหตุห่างไปประมาณ 20 เมตรพบรถจักรยานยนต์ชนล้มอยู่ริมถนนเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีดำหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าใบไม้ 150 ตราดสภาพรถจักรยานยนต์เสียหายมีชิ้นส่วนตกเกลื่อนถนนส่วนผู้บาดเจ็บชื่อนายวิสิทธิ์ เกตนินอายุ 59 ปี ทางรถกู้ชีพโรงพยาบาลเขาสมิงได้มารับตัวไป ซึ่งนายวิสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่มีชีพจร ทางอาสาสมัครกู้ภัยได้ CPR เป็นเวลานานเกือบ 10 นาที และเมื่อถึงโรงพยาบาลเขาสมิงทางแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือเต็มที่จนฟื้นคืนชีพได้ในเวลาต่อมา นายธนะกล่าวว่าขับรถยนต์คันดังกล่าวเพื่อกลับบ้านที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดขณะขับมาถึงที่เกิดเหตุนายวิสิทธิ์ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากจุดกลับรถและพุ่งมายังที่ฝั่ง ตรงข้ามทันทีโดยตัดหน้ารถยนต์ของตนเองในระยะกระชั้นชิด จนทำให้ชนกลางลำทำให้นายวิสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บสาหัส อย่างไรก็ตามนายธนะได้นำภาพจากกล้องหน้ารถมอบให้กับร้อยตำรวจเอกอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ ด้วยเพื่อเป็นหลักฐานประกอบและ ตามคลิปจากกล้องหน้ารถ เห็นชัดเจนว่ารถจักรยานยนต์วิ่งออกมาตัดหน้ารถยนต์ของนายธนะจนถูกชนกระเด็นไปทั้งคนทั้งรถและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว จังหวัดตราดกำหนดจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพื้นที่ ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้าง ในวันที่ 11 ธันวาคม 2563 นายวินัยขยันยิ่งหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนราชการการได้รับมอบหมายจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้จัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ขึ้นในทุกไตรมาสสำนักงานเกษตรจังหวัดตราด กำหนดจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ไตรมาสที่ 1/2564 ขึ้นในวันพุธที่ 23 ธันวาคม 2563 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปที่วัดคลองนนทรีหมู่ที่ 1 ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดสำหรับการจัดโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชน ผู้บริการวิชาการเกษตร องค์กรเกษตรกร ให้ความสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องมีการบริหารจัดการเป็นระบบสามารถแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรกรให้กับเกษตรกร ได้อย่างรวดเร็วประกอบอาชีพด้านการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนสำหรับกิจกรรมหลักประกอบด้วยคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกสัตว์คลินิกประมงนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมได้แก่คลินิกบัญชีคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกกฎหมาย คลินิกตรวจเลือด หาสารตกค้างใน คลินิกตรวจเลือดหาสารตกค้างให้กับเกษตรกรและตรวจสุขภาพเป็นต้น
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 81551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดพิธีกำหนดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติต่อเนื่อง ในทุกวันเสาร์จนถึงวันที่ 26 ธันวาคม 2563 เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2563 นายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่ามหาเถรสมาคมตั้งมติพิเศษใน 6/2563 เห็นความชอบให้ทุกวัดทั่วประเทศมีความพร้อมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ต่อเนื่องอีก 3 ครั้ง จังหวัดตราดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดจึงร่วมกับคณะสงฆ์จึงได้กำหนดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ทุกวันเสาร์ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 12 ธันวาคม 2563 ถึงวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกาประกอบด้วยวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคม 2563 จัดขึ้นที่วัดท่ากระท้อนตำบลเขาสมิงในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2563 จัดขึ้นที่วัดสุวรรณมงคลตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดและวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม 2563 จัดขึ้นที่วัดไผ่ล้อมตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยผู้ร่วมพิธีแต่งกายชุดสุภาพสีอ่อนสีเหลืองและสามารถนำอาหารคาวหวาน ร่วมถวายแด่พระสงฆ์ได้
จังหวัดตราดขอเชิญเที่ยวงาน ปีใหม่และกาชาดจังหวัดตราด ประจำปี 2564 30 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคม 2564 ชมการแสดงละคร ชุดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช การแสดงดนตรี การแสดงนาฏศิลป์ การเดินแบบชุดผ้าไทย เลือกซื้อสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชน ชมนิทรรศการการออกร้าน จากภาคราชการและเอกชน ร่วมงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และร่วมลุ้นสลากกาชาด 30 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคม 2564 ณ บริเวณลานคนเมือง สนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด เที่ยวให้สง่าฮิ